เราจะไปท่องเที่ยวกันค่ะที่จังหวัดเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ภูกระดึงเนี่ยเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไป
ค่ะ
เยี่ยมชมธรรมชาติแล้วก็พักแรมได้แล้ว
เอาเริ่มเย็นกันแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเรื่อยไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะที่เลยเขายังพบกรุไดโนเสาร์เพิ่มเติมอีกนะคะถึง
ค่ะ อืมค่ะ
ยี่สิบ จุดด้วยกันเก่าแก่ที่สุดนั้นอายุถึง สองร้อยเก้า ล้านปีผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะพัฒนาเมืองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยนะคะโดยคุณพรศักดิ์เจรนัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะพร้อมด้วยคุณสุนันท์เจริญยุทธนายอำเภอภูกระดึงก็พาสื่อมวลชนไปที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ลยสิบเก้าอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะไปชมซากชิ้นส่วนไดโนเสาร์ที่เจ้าหน้าที่เก็บได้จากป่าในพื้นที่ภูโคกใหญ่โดยเดิมทีแล้วพระอาจารย์จ่อยอาคะธรรมโมที่พำนักอยู่บริเวณถ้ำพระเนี่ยนะคะไปธุดงค์ในบริเวณป่าแถบนี้แล้วก็บริเวณใกล้เคียงปรากฏว่าไปสังเกตเห็นซากกระดูกโผล่พ้นจากชั้นหินก็คิดว่าเป็นกระดูกของสัตว์โบราณเพราะว่าไม่เหมือนสัตว์ในยุคปัจจุบันซึ่งได้กลายเป็นหินไปแล้วแล้วก็แจ้งให้ทางกรมทรัพยากรธรณีผ่านลูกศิษย์จากนั้นไม่นานค่ะทางคณะผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูคุ้มข้าว พิพิธภัณฑ์สิรินธรกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เข้ามาสำรวจในทั่วบริเวณกินอาณาเขตมากกว่าร้อยไร่ทีเดียวนะคะกระจายเข้าไปในเขตตำบลศรีฐานบริเวณภูขวางด้วยก็ปรากฏไปพบชิ้นส่วนของไดโนเสาร์โปรซอโรพอดยุคไทรแอคซิกตอนปลายประมาณ สองร้อยเก้า ล้านปีจำนวน สามสิบ กว่าชิ้นแล้วก็พบชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยขุดพบในประเทศไทยโดยนำไปพิสูจน์ยังห้องปฏิบัติการที่กรุงเทพด้วยหลังจากที่คณะวิจัยเดินทางกลับไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยก็ยังออกสำรวจเองด้วยไปพบซากกระดูกไดโนเสาร์และก็ซากฟอสซิลกลายเป็นหินอีกเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่บริเวณเชิงภูโคกใหญ่จากการสำรวจโดยรอบก็พบฟอสซิลของไม้กลายเป็นหินกระจัดกระจายเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ยังพบกระดูกไดโนเสาร์ไม่ทราบว่าเป็นส่วนไหนแต่ว่ามีขนาดใหญ่มากนะคะยาวถึงหนึ่งฟุตกว้างแปดสิบเซนติเมตรค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็บอกนะคะว่าอันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่มีการค้นพบซากไดโนเสาร์ในพื้นที่จังหวัดเลยแล้วก็ เท่าที่ทราบตอนนี้ยังมีการค้นพบจุดที่คาดว่าจะเป็นซากไดโนเสาร์บริเวณนี้อีกประมาณ ยี่สิบ จุดด้วยกันและรอการขุดเพื่อพิสูจน์ในอนาคตแล้วก็จะมีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อำเภอภูกระดึงก็จะมีการเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะแล้วก็เรื่อยไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าที่สำคัญอยากให้แวะมาดูซากไดโนเสาร์ซึ่งจะพัฒนาให้เป็นพิพิธภัณฑ์ต่อไปในอนาคตด้วยสำหรับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะคุณรณภพคัชมาศหัวหน้าอุทยานนะคะก็บอกว่าตอนนี้จังหวัดเลยได้เปิดการท่องเที่ยวแล้วก็พักแรมบนยอดภูกระดึงประจำปีการท่องเที่ยว สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว โดยนักท่องเที่ยวนั้นสามารถขึ้นไปเที่ยวแล้วก็พักแรมบนยอดภูกระดึงได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมแล้วนะคะ เรื่อยไปถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้า พร้อมกับจะมีกิจกรรมต่างๆ เช่นการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การออกร้านแสดงผลิตภัณฑ์ของชุมชนท้องถิ่นหรือว่า โอท็อป นั่นเองสำหรับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ เป็นภูเขาหินทรายที่มีพื้นที่ราบบนยอดเขากว้างใหญ่ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร นักท่องเที่ยวสามารถชื่นชมธรรมชาติทั้งป่าเปิดแล้วก็ป่าปิด ซึ่งมีป่าสนสลับป่าก่อแล้วก็ทุ่งหญ้า มีพันไม้ดอกไม้ใบอย่างเช่นเมเปิลนั้นขึ้นอยู่ทั่วไปตามบริเวณน้ำตกลำธารแล้วก็ลานหิน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่มีการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะ